ในมือของอ้อมันคือถั่วลิสงลายเสือค่ะเพื่อนๆ ซึ่งตัวอ้อนะคะกำลังจะทำการปลูกถั่วลิสงลายเสือนะคะ ฝักในหนึ่งฝัก เต็มฝักเลยเพื่อน ผลยาวมีประมาณ สามถึงสี่ เมล็ดต่อหนึ่งฝัก นี่เลยฝักของมัน นู่นเลย ไอตัวนี้เริ่มแห้งแล้วอ้อกำลังจะทำการแกะออกนะคะเพื่อนนี่จะแกะอย่างนั้นนี่แกะเพื่อนำไปขยายพันธุ์ค่ะเพื่อน ถั่วลิสงตัวนี้รสชาติเหมือนถั่วลิสงทั่วไป อร่อยนะคะเพื่อนสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้พันธุ์ถั่วลิสงลายเสือเอาไว้ไปต้มขาย ติดต่อมาได้ที่อ้อเลย ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับถั่วลิสงลายเสือพร้อมปลูก จัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณเพื่อนๆที่สนใจและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ